บ๊อบสไลด์ค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ พี่สีก็จะตัดแต่งทรงนะคะ ก่อนที่จะทำการดัดหยิกดัดเย็นนะคะ ลูกค้าบอกผมยาวแล้วค่ะ รอนหายหมดแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ได้มาดัดผมสักทีนะคะ ผมที่ ผ่านการดัดมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะดัดอีกครั้งค่ะ เราก็จะมาตัดแต่งปลายผมในส่วนที่แห้งเสียนะคะ แล้วก็ ตัดขึ้นทรงให้เกิดการสไลด์ก่อนนะคะ เราจะสไลด์เป็นชั้นๆค่ะ โดยการยกผมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ผมก็จะเกิดการสไลด์โดยอัตโนมัตินะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งศีรษะเลยนะคะ เราจะตัดผมให้เป็นชั้นๆค่ะ ค่อยๆไล่ layer ไปนะคะ เวลาเราดัดค่ะ ผมลูกค้าเป็นคนผมน้อยนะคะ ผมบางค่ะ ผมอยากโศกนะคะ พี่สีก็ตัดสไลด์นะคะ ความยาวเราจะไม่เอาออกเยอะนะคะ เราก็จะเอาออกน้อยนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเราดัดนะคะ ผมก็จะหดขึ้นไปอีกค่ะ ลูกค้าบอกขอหยิกหน่อยนะคะ พี่สีก็จะใช้แกน แกนเล็กค่ะ แกนเล็กก็ประมาณแกนกลางนะคะ ไม่เล็กมากค่ะ เพราะว่าผมยาวอยู่ เราก็จะดัดอยู่ที่ประมาณครึ่งหัวนะคะ ไม่ดัดชิดหนังหัวค่ะ แต่ก็จะค่อนไปทางสูงนะคะ ตัดแต่งในส่วนของด้านหน้าค่ะ หลังจากเราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะทำการดัดค่ะ โดยใช้แกนกลางนะคะ สีขาวก่อนเลยค่ะ ข้างล่างเราจะให้หยิกเยอะหน่อยนะคะ พี่สีก็จะใช้แกนที่เล็กกว่าด้านบนค่ะ หวีให้เรียบม้วนให้แน่นดึงให้ตึงนะคะ พี่สีก็จะใช้แกนกลางอยู่ประมาณสองแถวนะคะ สองแถว ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนจะทำให้ผมดูหนาค่ะ พี่สีก็จะม้วนคว่ำนะคะทุกคน เราจะม้วนคว่ำหรือม้วนแนวตั้งก็ได้นะคะ แต่เคสนี้ด้วยความที่เป็นผมบ๊อบนะคะ แล้วก็เป็นผมสั้นค่ะ พี่สีก็จะม้วนแนวคว่ำค่ะ เพราะว่าให้ด้านล่างนะคะ เหมือนงุ้มงุ้มเข้านะคะ เวลาลูกค้าเข้าไปเซตเองอาจจะได้ง่ายหน่อยค่ะ ให้ทรง เวลาเราดัดเสร็จให้ทรงก็ยังเป็นบ๊อบอยู่ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดเพิ่มเนื้อผมให้ดูหนานะคะ ชั้นที่สามพี่สีก็จะเปลี่ยนแกนนะคะ ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เป็นแกนชมพูนะคะ แกนชมพูก็ลอนสวยเหมือนกันนะคะทุกคน เป็นแกนที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ม้วนแน่นๆลอนก็จะเด้งดีค่ะ พี่สีชอบอ่ะแกนชมพูนี่เป็นพิเศษนะคะ สำหรับแกนทั้งหมดเนี่ย พี่สีชอบแกนสีชมพูเนี่ยค่ะ พี่สีว่าลอนกำลังดีกำลังสวย แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปยาวๆของพี่สีนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ สามารถดูได้ที่ช่องแดง YouTube นะคะ จอมศรีซาลอนพระปิ่นห้าค่ะ จะมีคลิป ทั้งหมดอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นคลิปยาวค่ะ ชั้นที่สามเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชั้นที่สี่พี่สีก็จะใช้แกนสีชมพูเหมือนเดิมค่ะ ชั้นนี้เป็นการเพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ ก่อนที่พี่สีจะม้วนนะคะ พี่สีก็ชโลมน้ำยานะคะ ใส่ที่ปลายผมนะคะ ในส่วนที่พี่สีจะม้วนน่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำยาตามสภาพเส้นผมค่ะ ลงน้ำยาไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเส้นผมจะได้คลายโครงสร้างนะคะ เสร็จแล้วเวลาม้วนนะคะ เราก็ เหยาะ น้ำยาดัดนะคะ ในส่วนปลายในขณะที่เราม้วน ก็จะช่วยให้อ่าผมทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ดัดหยิกดัดเย็นนะคะ ถ้าเราชอบอ่าให้ผมดูเยอะๆหนาๆนะคะ เราสามารถที่จะดัดชิดโคนได้นะคะ ทั้งหัวเลยค่ะ ผม ผมหยิกอ่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อผมให้ดูหนาค่ะ ถ้าเราดัดสูงนะคะ ลอนก็จะสูงค่ะ แต่ถ้าบางคนนะคะ เขาผมหยักโศก เหมือนเคสนี้ค่ะ เป็นผมหยักโศกนะคะ คือหยักโศกไม่ได้หยิกมากนะคะ คุณแม่เขาก็ต้องการที่จะมาดัด ดัดให้อ่าผม มันหยิกแล้วเวลา อ่าเขาเซตเองคือใส่น้ำมันเขาจะได้ไม่ชูชี้โดชี้เดไปทางนู้นโดยที่ไม่มีทรงค่ะ คุณแม่เขาก็เลยชอบที่จะมาดัดผมครึ่งหัวนะคะเฉพาะส่วนด้านปอ่าด้านปลายค่ะ แต่สำหรับใครบางคนนะคะที่แบบว่าผมน้อยแล้วอยากได้ฟูๆเยอะๆเราสามารถที่จะดัดชิดโคนได้นะคะทุกคนแต่ว่า บางคนอาจจะกลัวแก่นะเราก็สามารถที่จะเว้นอ่าด้านหน้าม้าหรือด้านข้างไว้ได้ค่ะไม่ต้องไปดัดค่ะ ก็จะมองดูเหมือนเวลาเราอ่ามองมาข้างหน้านะคะเราก็จะเหมือนคนผมตรงเนาะแต่ว่าถ้ามองข้างหลังเราก็จะเป็นคนผมหยิกหนาค่ะ ผมดัดก็ดูแลง่ายๆนะคะผมดัดสำหรับผมดัดก็คือ สระผมเสร็จนะคะก็ซับหมาดๆค่ะอยากหวีก็หวีก่อนนะคะแล้วก็ซับหมาดๆจะใส่มูสใส่เป็นอาหารผมก็ได้นะคะแล้วก็กำๆแบบนี้ค่ะ กำๆแบบนี้นะคะเวลาเรา อ่าอยู่อยู่นั่งอยู่ข้างพัดลมค่ะกำกำกำแบบนี้ค่ะ ใส่มูสเสร็จใส่อาหารผมเสร็จแล้วก็กำกำเอาผ้าขนหนูซับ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 แบบนี้ค่ะ อ่าแล้วเราค่อยอ่าไปนั่งอยู่ข้างๆพัดลมนะคะแล้วก็ ให้พัดลมโดนผมก็จะแห้งค่ะเราก็จะได้ลอนนะคะ ผมหยิกผมฟูนะคะ อ่าผมอยากโศกอ่ะก็สามารถที่จะดัดได้ค่ะ คุณแม่บอกดัดไปเลยเอาหยิกๆนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ดัดปีละสองหนค่ะ อ่าดัดประมาณดัดไปแล้วก็ตัดสักประมาณสองรอบค่ะรอบที่สามก็ถึงจะมาดัดอีกนะคะ สำหรับคนที่ดัดผมบ่อยๆนะคะเขาจะไม่ซีเรียสนะคะเรื่องผมหยิกนะคะทุกคนเพราะว่าเขาต้องการให้หยิกอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าอย่างเราไม่ค่อยได้ดัดนะคะเราก็ไม่ชอบที่จะหยิกมากนะคะไม่หยิกมากเราก็ต้องเอาลอนใหญ่นะคะแต่ลอนใหญ่พอผมไม่หยิกนะคะก็จะทำให้เราเซ็ตเซ็ตลอนค่อนข้างลำบากนะคะนอกจากเราจะมั่นใจจริงๆค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะพี่ศรีก็ดัดเสร็จเรียบร้อยค่ะก็จะใส่มูสใส่เจลนะคะใส่เป็นอาหารผมค่ะก่อนที่จะทำการส่องลอนนะคะแล้วก็เป่าให้แห้งให้คุณแม่กลับบ้านค่ะ เราไม่ได้ไดเพิ่มนะคะทุกคนเราไม่ได้ไดเพิ่มค่ะเราแค่ใส่ตัวจับลอนค่ะ ให้ผมไม่ฟุ้งไม่ฟูนะคะให้คุณแม่ได้กลับบ้านแบบสวยๆค่ะ คุณแม่บอกชอบหยิกๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะดูมีเนื้อผมอะค่ะ ดูทำให้ผมดูหนาขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ สำหรับเคสนี้ดัดหยิกดัดเย็นเสร็จแล้วค่ะผมหยิกนะคะดัดหยิกดัดเย็นค่ะดัดชิดโคนให้ผมดูหนานะคะ